ใครที่กำลังซึมอยู่นะครับช่างประจำบ้านรีวิวจะมาแก้ซึมให้คุณครับ ไอ้ซึมที่ผมว่านะครับไม่ได้ซึมเรื่องของอารมณ์นะฮะมันคือการซึมตามดาดฟ้าหลังคารอยแตกร้าวรอยแคลกต่างๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าคุณปล่อยปัญหาไปแบบนี้นะครับรับรองว่าซึมกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ ไอ้ผลิตภัณฑ์ที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับก็คืออันนี้ฮะเขาเรียกว่าอะคริลิกทากันซึม ด้วยคุณสมบัติพิเศษของอะคริลิกนะครับที่มีการยืดหยุ่นถึง 500% แล้วก็กัน UV ด้วยนะครับมันก็จะทำให้ลดปัญหาการแตกร้าวหรือว่าการ crack ที่พื้นผิวได้ดีมันยืดหยุ่นยังไงเดี๋ยวผมนี่ฮะมีตัวอย่างให้คุณดูอันนี้คือฟองน้ำ เมื่อเราทาอะคริลิกกันซึมไปแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้สีเหมือนปูนหน่อยๆนะครับแล้วมันยืดหยุ่นยังไงใช่ไหมครับผมจะลองหักฟองน้ำแบบนี้ ไม่มีรอยร้าวเห็นไหมครับมันสามารถให้ตัวยืดหยุ่นได้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นว่าพื้นผิวท่านมีการแตกร้าวเนี่ย นะครับ มันจะปกป้องได้ดี เห็นไหมครับ วันนี้นะครับก่อนที่ผมจะมารีวิวเนี่ยผมจะบอกว่าจะให้ผมรีวิวไปทาดาดฟ้าจริงๆผมไม่เอาหรอกครับวันนี้ คุณรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมฮะอันนี้คือหวดนึ่งข้าวเหนียวนะครับปกติเนี่ยเวลาเรา ใส่น้ำมันลงไปในนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องทำไมฮะ รั่วอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้มีแบบความแน่นหนาที่จะแบบให้น้ำมันแบบไม่ซึมได้อะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่ากันซึมอะคริลิกแบบนี้เวลามันทาไปเนี่ยมันสามารถ ปกป้อง น้ำได้ดีขนาดไหน ก่อนที่ผมจะทา นะครับผมจะบอกว่าเจ้ากันซึมอะคริลิกตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับเหมือนทาสีเลยคือทารองพื้นไปก่อนนะครับปล่อยให้แห้งแล้วค่อยทาสีทับหน้าแบบ2รอบนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะฮะโอเคผมใช้ได้เลยนะผมจะจ้วงไปปั๊บ ปึ๊บนี่ฮะมันจะเหนียวเหนียวแบบนี้นะฮะ โอ้ มันก็ไม่ได้หนืดมากนะครับเอาเข้าจริงๆมันก็เหมือนแบบ แทบจะทาได้เลยอะผมว่านะ เนี่ยแค่ผมทาปาดไปปาดมานี่ก็ เรียกได้ว่าแทบจะกลบพื้นผิวแบบที่มันเป็นแบบเป็นร่องอะไรได้หมดแล้วนะครับ เอาละ ด้านในผมทาเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับว่ามันเหมือนแทบจะทึบไปเลยอ่ะตรงก้นอ่ะเห็นปะ เห็นไหมไม่เห็นแล้วนะฮะก็คือพอมาดูด้านนอกนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะเดี๋ยวด้านนอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทาครึ่งหนึ่งนะครับสวยๆนะครับก็คือเปลือยครึ่งหนึ่งทาครึ่งหนึ่งโดยการผมจะใช้เทปกาวเนี่ยแปะให้รอบเลยนะครับแล้วค่อยทานะครับบ้านสวนต้องแบบดีอ่ะมันต้องนำเสนอดีๆนิดนึงอ่ะนะฮะเดี๋ยวผมลองทาดูนะครับมา เอาละครับ ปึ้ง ทิ้งไว้4 ชั่วโมงครับเดี๋ยวมาทาซ้ำรอบ2ครับ ไม่มีอะไรนะครับในนี้นะครับผมจะเล่นมายากลให้คุณได้ดูนะครับนี่หนาวมาแล้ว น้ำไม่หยดเลยแม้แต่หยดเดียวนะครับ ตื่นเต้นไหมล่ะนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับว่าคุณสมบัติการปกป้องนั้นยอดเยี่ยมเลยทีเดียวแต่ผมย้ำอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า ไม่ควรใช้กับบ่อน้ำนะครับในบริเวณที่มีน้ำขังเนี้ยควรหลีกเลี่ยงนะครับใช้กับดาดฟ้าใช้กับหลังคาดีที่สุดครับ เท่านี้นะครับปัญหาการรั่วซึมจากดาดฟ้าหลังคาของคุณก็จะหมดไปแล้วก็สามารถติดตามความรู้เกี่ยวกับงานช่างเพิ่มเติมได้ที่ บ้านและสวน .com ครับ ผมไปก่อนนะ